เอาอ
จะเอาอีีก
ก <gasps>
โอ้โห <gasps> มีปั๊มตรงนี้ด้วยเหรอครับ
Hello guys.
สไลเดอร์กัน
สกัน
Rooster Cafe Rooster
ตู้
Cafe
คาเฟ่
แล้วก็น้องจะเล่นโหนสลิงได้2รอบนะคะ แต่อย่างอื่นก็คือเล่นได้เรื่อยๆไม่จำกัดเวลานะคะคุณพ่อส่วนของคุณพ่อคุณแม่คือจะ150แต่แลกเมนูน้ำจากตรงนี้ได้นะคะในหนึ่งแก้ว
อ๋อโอเค
ก็คือแลกกาแฟก็ได้นะคะของคุณพ่อ
ผู้ใหญ่สี่คนใหญ่สี่คน
ผู้ใหญ่สี่คน
ผู้สูงอายุหรือเปล่าคะคุณ
ใช่ครับน่ะสองคน
ผู้สูงอายุไม่มีค่าใช้จ่าย
สองคน
เป็นผู้ใหญ่2เด็ก1นะคะ
อ๋อ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สอง
นี่ไหน
นี่เป็นเลส
ใช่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 เดี๋ยวรอ daddy แป๊บนึงนะ ใช่ it's climb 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 เลย climb เลย climb up climb up ไม่ต้อง scary นะ It's okay. Yes. Let's go. โอ้โหโหโอ้โหไปขึ้นทางนู้นกันเถอะเอเธอร์ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ไปไป ใช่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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้ This way, this way.
อันนี้ fashion.
โอเค โอเค Good idea. ฮึบฮึบเอออือหือ Good เลย ไประวังนะ be careful
แล้วก็จับอันนี้ต่อ
เก่งมาก
yes
เก่งมาก เอาภารกิจใส่กระเป๋าด้วยนะ โอ้
Oh ว้าวว้าว
ไปเลย just
next
next next
Keep going.
<laughs> เธอจับตรงนี้ไหม
จับนี้
จับตรงนี้แทนไหม
นี่อันนี้จับนี้ก่อน อันนี้จับนี่ โอเค
อืม
แล้วก็อันนี้จับนี่
Good.
Yes.
Thank you. <laughs> โอ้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  หุยเก่งมาก เธอเก่งมาก ไม่ต้องกลัว
ไอ้เธอตาม
มาหามาเร็วไอ้เธอเร็วเร็ว
มา come on เธอจับนี่ก่อน
นู่นเป้าหมายอยู่นู่นไอเธอ go ไป
แล้วก็จับ อันนี้
<laughs>
เนี่ย เออ
หุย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 
เออเก่ง
good
เราเขาบอกแล้วเธอทำได้
เธอทำได้หุยสุดยอดเลย
เขาบอกแล้วว่าเธอทำได้
หุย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 เธอเก่งจังเลยอ่ะป้า
เออ
หุยเธอทำได้ด้วยอ่ะ
ก็
หุยหุยเธอทำได้ป้า
จับนี่ จับนี่ก่อนจับเออ
อุ้ยเธอมาแล้วป้า
First your hand okay
เก่งมาก next อุ้ยหุย next อุ้ย good เลย มาเลย มาแล้ว เธอขึ้นมาแล้ว เสียงต้องดังแน่เลย เร็ว โอ้พี่ๆเขากำลังเล่นกับ เฮ้ยนั่นมัน ค้างคาวนี่นะ
เธออยากเล่นเหรอ
โอ้ โอ้
8 7 6 5
go go
3 2 1ขยับได้เด็กขยับได้ขยับได้แล้วไปเลย
โหเธอลื่นนะเนี่ย ลื่นมาก
กำลังจัดธีมฮาโลวีนด้วย โอ้โห
เอเธอร์เคบอล
มีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะคะ เข้าอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้
Go up the stair for slider.
ตรงนี้ ตรงนี้ Good idea good idea เดี๋ยวมามาคอยเธอตรงนี้นะ
Okay.
Hi เย้
One, two, three,
เก็บมือด้วย
go.
เออ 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 โอเค ใครจะถึงก่อนฮุบ อุ้ย อือหือ อือหือ ฮึบ <laughs>
อึบ
ไป
อึบ อึบ
อุ้ย <laughs> Run one two three ready ไหมอุ้ย
Run, run, run ต้อง run
daddy ลองทำเหมือนป๊าป๊าสิ
พุชอ่ะ
<laughs> เธอทำได้ เก่งมากเลยค่ะ <laughs> นู่นนู่นนู่นหมามาเจอพี่ป้องกับพี่สาแล้ว มานี่เร็ว โอ้นี่อะไรอ่ะป๊า
มันต้องมีบอลแน่ๆเลยเนี่ย
ต้องมีบอลเหรอ แล้วก็แบบแล้วยิงไปไหนอ่ะ
ใช่ นั่นสิ
<laughs> What?
Map
อ๋อ โอเค โอเค
map โอเค map
map map map โอเค โอเค โอ้ go โอเค โอเค
อันนี้
this yes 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 ไป ไป
อันนี้อันนี้อันนี้
อ่ะใช่ใช่
No, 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 this นี่อันนี้อันนี้เอเธออันนี้
ไม่ใช่เหรอ อันนี้เหรอป๊า
ใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่เขาให้เอเธอร์ไปตรงนี้เหรอ
ใช่ ใช่
โอเค
มาป๊าป๊าเก็บให้
go go
Run go.
ใช่ใช่ใช่
เด็กเตรียมตัวเชือกนี้จะขยับ
ว้าว
มันอาจจะขึ้นไปข้างบนลงมาข้างล่าง
โอ้ music wall นี่จานเหรอ อุ้ยเสียงจาน โอ้กระป๋องก็มีเสียงด้วยค่ะเอเธอร์ โอ้นี่คือไม้ โอเค I'm sorry อุ้ยอันนี้เวลาหมามากิน ปิ้งย่าง <laughs> เวลาหมามากินปิ้งย่าง
เออมันไม่มีไม้เหรอ
เอเธอร์ป๊าป๊าอยู่ไหน
เอเธอร์ เอเธอร์ look at me.
ป๊าอยู่ไหน I see Daddy
เฮ้ย
ไหน เฮ้ยพี่ป้อง
เล่นได้เหรอ
โอ้พี่ป้องจะเล่นอันใหญ่เลยเหรอ
ป่านี่เล่นอันนี้เองทุกคน
เอเธอร์มานี่ค่ะ
เล่นได้บ้างไม่อ่ะก็เล่นไม่ได้บ้าง
โอ้ โอ้ be careful
And go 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 go.
<laughs>
ได้ อ๋อ map โอเค map
ต้องดูว่าอยู่ตรงไหนแล้ว อุ๊บ ตรงไหนเอเธอร์รู้ไหม Yes, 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 correct, correct.
Oh yes, go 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 go.
มาเลยมาเลย จับนะจับจับ เกาะไว้นะถูกต้องถูกต้อง เกาะไว้นะ Yes, yes, yes.
Yes mom.
หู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 
Map ด้วยโอเคโอเค
หูหูหูเธอ โอ้โหทรงตัวเก่งมาก
นี่ไอเธอกำลังทำอันนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ไหมป้าใช่
อันนี้
ใช่
โอเค next next next
โอ้โหเธอสุดยอด
เหยียบ เหยียบเหยียบ
Keep going, keep going. หูยเธอสุดยอด
Sit down.
Next.
Yeah. One, two, three.
เก่งมาก
Like this, like this, like this. Like this.
Like this?
Where you hurt?
No.
No, okay, keep going.
Keep going.
Yes. You happy? Okay.
We
Yeah.
Wait a minute. Okay.
Well done.
Yay! Good.
Good มากไปดื่มน้ำก่อนไหมคะเอเธอร์
Finish. กินน้ำไหมคะ
เติมพลังก่อนค่ะ โอ
นั่นพี่ป้องพี่สาไปเล่นนู่นแล้ว
้ โห <laughs>
โอ้ พี่สา
โอ้พี่สาวจะเล่นเหรอ
พร้อมแล้ว
โหพี่สาวจะเล่นเหรอ โอ้ ไฮพี่สา โอ้ เดี๋ยวถ้ามาดูพี่ป้องเร็ว โอ้ running <laughs> โอเค what idea What idea What idea What นี่อะไรอ่ะ แหว่งคืออะไรอ่ะ I don't know ไป วิ again โอเค โอเค ปุ๊บ น่าจริงจังมากเลยค่ะ ศึกนี้จะยอมแพ้ไม่ได้นะคะ อันนี้คือครั้งที่สองนะ ครั้งแรกกลัวนะ ครั้งนี้
ใช่ครั้งที่สอง
ยอมไม่ได้นะ
เริ่มกล้าแล้วตอนนี้
น่าจริงจังมาก มา next next มาค่ะ
Keep going.
มาค่ะ Keep going โอ้โห มีแผนน่ะ มีแผนการอ่ะ สุดยอด มา next เอาดิ เอาดิ โอ้ ครั้งนี้มีแผนการ
ตอนนี้เรามีสมาธิ
มีสมาธิโฟกัสมากขึ้น อู้ โอ้โหป้าโอ้โห กูดโหย กูดเลย เอาละ
เก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว
อันนี้กำลังคิดอยู่นะคะ โหปกป้องภารกิจครบแล้วเหรอครับ
ใช่
ไหนมาเอิญขอดูได้ไหมอ่ะ โอ้โห ปกป้องมีชื่อด้วย
ปกป้องเต็มตรงไหนบ้างหรอ
พูดเลย โอ้
ผมว่า ก็เจอตรงนู้น
โอ้ หรอ ไปไหนพี่ป้อง
มันต้องมีลูกบอลอ่ะ
เออนั่นว่าน่าจะต้องมีลูกบอลนะ แต่ว่าอ๋อ
นั่นไง
I see แล้วทำไงอ่ะ โยนไปไหนอ่ะ อ๋อ I know เอาลูกบอลใส่ในนี้นะครับ
Like this
แล้วก็ให้เข้ารูเลย โอเค
เอเธอร์ like this ปกป้อง you see นะ one two three โอ
โอ้ fail ป่าปกป้องบ้าง
้ ตามปกป้องบ้าง one two three โอเค
โอ
อ่ะให้พี่อ่ะ
เค ตรงนี้มี rabbit ด้วยค่ะเอเธอร์
นี่ไงนะพี่ ให้นะพี่
<laughs> rabbit นอนอยู่อ่ะ Hi คุณย่า เขากำลังจัดธีมฮาโลวีน
ทำอะไร เอเธอร์พี่ป้อง
โห
big slider เอเธอร์เอาเปล่า
อ้าว big slider เอาเปล่า พี่ป้องเอาใหม่ขึ้นบันได
กำลังดูดน้ำชื่นใจน่ารักอ่ะ โห โหสองพี่น้อง จับมือกันไป
โอเคเอเธอร์ดูพี่ป้องนะ
โห พี่ป้อง โอ้สไลด์ <laughs> ป๊าป๊ากับเอเธอร์กำลังสไลด์ลงมาแล้ว <laughs> Are you ready?
เก็บขาป้าเก็บขา
Woo! <laughs> เอาอีก
จะเอาอีกเหรอ
ไปเล่นเองเลยทีนี้เล่นเองเลย
<laughs>
ไม่กลัว
ต้องนอนลงมาเอิร์ธเอิร์ธคานขา ดูท่า
ดูท่าอู้ฟู ฟู
เออ
ใครจะถึงก่อน ใครจะถึงก่อน ให้ yes
Sure.
มาเลย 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 yes yes
Okay. Can do it. Go. Go, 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 go.
yes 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 มาเลย มาเลย
Go.
ฟุบ
Wow, you can do.
อืม
You can do. Go, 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 go.
อืม
เย้
Woo, well done. And next.
เอเธอร์ you want some egg?
ว่าไงคะปกป้อง
นี่
ไปปกป้อง
เหรอครับ
ปกป้องครับทำยังไงถึงจะได้อันสุดท้ายอ่ะนะเอิร์ธน้องเอเธอร์ยังไม่ได้เลยอ่ะ
ตรงไหนอะครับ
แต้มอ่ะ
โอ้โหพี่ป้องโอ้ยพี่ป้องพาไปแล้ว อ๋อ ตรงนี้อีกแล้วเหรอ โอ้ ตัวนี้เหมือนเป็นอุโมงค์เลยพี่ป้อง <gasps> มีปั๊มตรงนี้ด้วยเหรอครับ โอ้ ปึ๊บ thank you พี่ป้อง ครบแล้วค่ะเอเธอร์ เย
เดี๋ยว้มา
โอเค follow พี่ป้องไป follow พี่ป้องไป you want come เอ
What
ดูสิ
ใช่ อันนี้ไง
อะไรอ่ะคะ
เขาดูซี่ให้ดูอันนี้ไง
อ๋อ พี่ป้องเล่นแล้วอันเนี้ยใช่ไหม
เธอมาเร็วมาเร็ว
โอ้เร็วเร็วเร็ว quickly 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 hurry up hurry up hurry up quickly quickly เอเธอร์ เอเธอร์ quickly quickly follow พี่ป้องไป ต้อง lost แล้ว
Hurry up hurry up <laughs> ขนาด hurry up นะเนี่ย
เดินมาเลย
โอเค โอ้ โหกว่าจะถึง โอเค โอเค
เธอ
เอเธอร์อันนี้ให้ดิฉัน
จับ กลุ่มรางวัล
โอ้
ได้อะไรของ
พี่ป้องได้อะไร
ลูกเด้ง
เอเธอร์จับบ้าง
นี่ลูกเด้ง
เอเธอร์จับบ้าง
เธอจับบ้างค่ะ
Which one which one
Which one
โอ้พี่ป่าได้แฮปปี้เหรอ
กันเลย
หรอ
โอเค which one โอเค
โอเคไหม
One two
ได้อะไรอ่ะ
What is
นุ่มๆหรอ เอเธอร์ได้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
Bird หรอ
ตัวอะไรอ่ะ
เธอ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยใช่ค่ะ
น่ารักจัง
เธอ
เอเธอร์ถ่ายรูปกันถ่ายรูปให้พี่
<laughs>
จะได้ถ่ายไหมเนี่ย stand middle โอเค
โอเค good น่ารักมาก
โอเค
น่ารักมาก โอ้หน้าแดงเลย
ถือไหมเธอถือเองไหม เธอถือเองไหม
หน้าแดงจัด happy ไหมคะวันนี้
น่าจะไม่ออกใจ
ไม่เป็นไรนะ หน้าแดงแปลว่า happy นะ
เปิดกล้องหน้าให้หม่อมเปิดกล้องหน้าให้เธอดูสิ <laughs> น่ารักนะ
น่าจะ
หน้าแดง น่ารักจัง
น่าจะ
หน้าแดงอ่ะ
happy ไหมคะวันนี้
happy
คันนี้
Bye guys.
บ๊ายบาย ladies <laughs> จุ๊บ <laughs>